ทำอะไรกินข้าวกันเนาะวันนี้ เช้านี้ทำลาบให้ตา เวลาทำลาบให้คนแก่นะ อีแม่ก็จะทำแบบน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกแบบนี้เนาะ เวลาแกกินกับผักหรือแกกินกับข้าว มันก็จะไม่ค่อยฝืดคอเท่าไหร่นะเพื่อนๆ ก็คุณแม่ก็จะใส่กระเทียมลงไปด้วยเนาะ กระเทียมเม็ด แล้วก็มีหอมใหญ่ ปรุงเครื่อง ใส่น้ำปลาร้าลงไปจักนิดนึงเนาะ พอใกล้จะเสร็จเราก็ใส่ผักชีลงไปนะเพื่อนๆนะ เนี่ยแบบนี้เลยเนี่ย หลังจากที่เราปรุงเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆเนาะ เราก็จะใส่ผักชีลงไป โอ้ย กล้องก็จะมัวๆเด้อ ใส่ลงไปเลย อันผักชีนี่ซื้อเขาเด้อเพื่อนๆเด้อ ที่บ้านไม่ได้ปลูก ตาไม่ได้ปลูกผักชีไว้ นี่ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อ นี่เด้อ ลาบ แล้วก็ไปหาแต่ผัก ไปหาเก็บผักข้างรั้ว เสร็จแล้วจ้า ตามนี้เลยนะจ้า เดี๋ยวอีแม่ไปหาเก็บผักก่อน มีใครเคยกินบ้างผักเม็กเนี่ย ผักเม็กนี่เขากินกับอะไรนะ เขากินกับหมี่กะทิเนาะ กับลาบเนาะ น้ำพริกเนาะ ส่วนใหญ่เนาะ ยอดเต็มเลย โอเค เดี๋ยวอีแม่เก็บก่อน